การที่พระเจ้าทรงเรียกผู้รับใช้จากต่างวัย ต่างเพศ และต่างวาระนั้น ไม่ใช่ความบังเอิญ แต่เป็นส่วนสำคัญของพระประสงค์อันยิ่งใหญ่ และสมบูรณ์ของพระองค์
สาเหตุใดที่พระเจ้าเรียกรับใช้ต่างวัย ต่างเพศ ต่างวาระ
การที่พระเจ้าทรงเรียกผู้รับใช้จากต่างวัย ต่างเพศ และต่างวาระ เวลา ยุคสมัยนั้น สะท้อนให้เห็นถึงพระลักษณะ และแผนการที่กว้างใหญ่ไพศาลของพระองค์อย่างชัดเจน
เหตุผลหลักที่พระเจ้าทรงเรียกผู้รับใช้ต่างกัน
พระปัญญาและพระประสงค์อันสมบูรณ์ของพระเจ้า
พระเจ้าทรงอยู่เหนือกาลเวลาและข้อจำกัดของมนุษย์ พระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณ และทรงไม่มีขีดจำกัดเหมือนมนุษย์ ยอห์น 4 ข้อที่ 24 พระองค์ไม่ทรงถูกผูกมัดด้วยอายุ เพศ หรือภูมิหลังใด ๆ ในการเลือกใช้ใครเพื่อพระประสงค์ของพระองค์ การสำแดงพระสิริ การที่พระเจ้าใช้คนที่มีความแตกต่างกันมาก ๆ เป็นการเน้นย้ำว่า การรับใช้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสามารถของมนุษย์ แต่เป็นฤทธิเดชและการเจิมของพระเจ้าต่างหาก 1 โครินธ์บทที่ 1 ข้อ 26 ถึง 29
เพื่อให้พระคริสตธรรมคัมภีร์และพันธกิจครบถ้วน
ทุกช่วงวัยมีความสำคัญ ผู้เยาว์และคนหนุ่มสาว เช่น ซามูเอล ดาวิด เยเรมี ทิโมธี พวกเขามักจะมีความกระตือรือร้น มีพลัง และกล้าหาญในการทำสิ่งใหม่ๆ ผู้ใหญ่ เช่น เปาโล เปโตร พวกเขามีประสบการณ์ชีวิต ความเข้าใจ และความมั่นคงในการเป็นผู้นำและสอน
ผู้อาวุโส เช่น อับราฮัม โมเสส อันนาผู้เผยพระวจนะ พวกเขามีสติปัญญา ความอดทน และความสัตย์ซื่อที่ยาวนาน เป็นแบบอย่างและให้คำแนะนำ
ความเท่าเทียมทางฝ่ายวิญญาณ ในสายพระเนตรของพระเจ้า ทั้งชายและหญิงต่างก็ถูกสร้างตามพระฉายาของพระองค์ ปฐมกาล 1 ข้อที่ 27 และต่างก็ได้รับการเจิมจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ กิจการ 2 ข้อ 17 ถึง 18 ผู้หญิงมีบทบาทสำคัญอย่างมากในการรับใช้ในพระคัมภีร์ เช่น เฟบี มัคคณายิกา ปริสิลลา ผู้หญิงที่รับใช้พระเยซู การทรงเรียกจึงไม่ได้จำกัดเฉพาะเพศชายเท่านั้น
ความหลากหลายของของประทาน การรับใช้มีความหลากหลาย พระเจ้าไม่ได้ให้ทุกคนทำสิ่งเดียวกัน แต่ทรงให้ของประทานที่แตกต่างกัน เพื่อเสริมสร้างซึ่งกันและกัน 1 โครินธ์ 12 ข้อ 4 ถึง 6 ผู้คนต่างวัยต่างเพศก็มีมุมมอง ทักษะ และของประทานเฉพาะตัวที่จำเป็นต่อการทำให้งานของอาณาจักรพระเจ้าสำเร็จอย่างครอบคลุม
เพื่อคนทุกกลุ่ม หากพระเจ้าเรียกใช้แต่คนกลุ่มเดียว เช่น ชายวัยกลางคนเท่านั้น ก็อาจจะทำให้คนกลุ่มอื่นรู้สึกว่าตนเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง แต่เมื่อเห็นว่าพระเจ้าเรียกใช้เด็ก ผู้ใหญ่ คนชรา ชาย หญิง ในทุกยุคสมัย ก็จะเป็นการยืนยันว่าการทรงเรียกเป็นของทุกคนที่ยอมจำนนต่อพระองค์
การเข้าถึงที่กว้างขวาง ผู้รับใช้ที่ต่างกันสามารถเข้าถึงกลุ่มคนและบริบทที่ต่างกันได้ดีกว่า คนวัยเดียวกันสามารถเข้าใจปัญหาและความท้าทายของกันและกัน ผู้หญิงสามารถให้ความช่วยเหลือและเข้าถึงผู้หญิงด้วยกันได้ในบางประเด็นที่ผู้ชายอาจเข้าถึงได้ยาก คนต่างยุคสมัยสามารถนำข่าวประเสริฐไปสู่โลกที่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา
การที่พระเจ้าทรงเรียกรับใช้ต่างวัย ต่างเพศ ต่างวาระนั้น เป็นเพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ที่รักและใส่ใจทุกคน ทรงใช้เครื่องมือที่แตกต่างกัน เพื่อทำพันธกิจที่สมบูรณ์แบบของพระองค์ และเพื่อให้ทุกคนได้เห็นว่า ความสามารถของมนุษย์ไม่ได้เป็นเงื่อนไข แต่เป็นความเต็มใจที่จะตอบรับการทรงเรียกของพระเจ้าต่างหาก
พระคัมภีร์ยืนยันว่าพระเจ้าทรงไม่เลือกที่รักมักที่ชัง กิจการ 10 ข้อ 34 โรม 2 ข้อ 11 การเรียกผู้คนจากทุกกลุ่ม คนต่างชาติ อย่างนายร้อยโคเนลิอัส ผู้หญิง อย่างมารีมักดาลา หรือเฟบี คนหนุ่ม อย่างทิโมธี และคนชรา อย่างโมเสสที่อายุ 80 คือการพิสูจน์ให้เห็นอย่างเป็นรูปธรรมว่า การทรงเรียกขึ้นอยู่กับพระคุณของพระองค์เท่านั้น ไม่ได้ขึ้นอยู่กับชนชั้นวรรณะ เชื้อชาติ เพศ หรือวัยของมนุษย์
ความอ่อนแอคือพลัง พระเจ้ามักเรียกผู้ที่ดูเหมือนจะอ่อนแอในสายตาโลก เช่น โมเสสผู้ติดอ่าง ดาวิดเป็นแค่เด็กเลี้ยงแกะ เปาโลเป็นอดีตผู้ข่มเหง เพื่อว่าเมื่อพันธกิจสำเร็จลง ทุกคนจะเห็นว่า พระสิริเป็นของพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียว 2 โครินธ์ 12 ข้อ 9 ถึง 10
ตั้งแต่ในปฐมกาลพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ให้เป็นชายและหญิง ปฐมกาลบทที่ 1 ข้อ 27 ซึ่งสะท้อนความหลากหลายในพระฉายาของพระองค์ การสร้างที่หลากหลายไม่ได้เป็นแค่เรื่องกายภาพ แต่ยังหมายถึงบทบาทของประทาน และมุมมองที่แตกต่างกันด้วย
ร่างกายพระคริสต์ที่สมบูรณ์ พระคัมภีร์เปรียบเทียบผู้เชื่อเป็นอวัยวะต่างๆ ในร่างกายเดียว 1 โครินธ์ 12 ข้อ 12 ถึง 27 ร่างกายจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและสวยงามไม่ได้เลย หากมีแต่อวัยวะชนิดเดียว ทุกส่วนต่างมีบทบาทเฉพาะตัว การมีผู้รับใช้ต่างวัยต่างเพศ จึงทำให้คริสตจักรมีชีวิตชีวาและครบถ้วน
เราจะรู้ได้อย่างไรว่าพระเจ้าเรียกใช้เราอยู่
คุณรู้สึกถูกดึงดูดใจ คุณมีความรู้สึกที่รุนแรงในใจว่า อยากทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพื่อพระเจ้า ไม่ใช่เพราะใครสั่ง แต่เป็นความปรารถนาที่มาจากภายใน
เพื่อสร้างร่างกายพระคริสต์ที่สมบูรณ์ ความหลากหลายคือความครบถ้วน คริสตจักร ร่างกายพระคริสต์ต้องการของประทานที่หลากหลาย 1 โครินธ์บทที่ 12 ผู้รับใช้ต่างวัยต่างเพศนำมาซึ่ง
สติปัญญาและความมั่นคงจากผู้สูงอายุ พลังและความกระตือรือร้นจากคนหนุ่มสาว มุมมองที่แตกต่างและการเข้าถึงเฉพาะกลุ่มที่ทั้งชายและหญิงมีต่อกัน พันธกิจข้ามรุ่น การเรียกที่หลากหลายทำให้เกิดการถ่ายทอดความเชื่อ และประสบการณ์จากรุ่นสู่รุ่น ทำให้พันธกิจของพระเจ้ามีความต่อเนื่องและคงทน เพื่อนำข่าวประเสริฐไปสู่ทุกแห่งหน ความครอบคลุมทั่วโลก พระเจ้าทรงใช้ผู้รับใช้ที่แตกต่างกันในวาระ ยุคสมัย และบริบทที่หลากหลาย เพื่อให้ข่าวประเสริฐสามารถเข้าถึงทุกประชาชาติ ทุกเผ่า ทุกภาษา วิวรณ์ 7/9 ได้อย่างมีประสิทธิภาพ การตอบสนองตามยุคสมัย ผู้รับใช้แต่ละคนถูกเรียกมาพร้อมกับทักษะที่เหมาะสมกับความต้องการของยุคของตน ไม่ว่าจะในฐานะผู้เผยพระวจนะ ผู้นำทางการเมือง หรือผู้สร้างสรรค์ในโลกสมัยใหม่
สรุป การทรงเรียกที่หลากหลายนี้ คือการยืนยันว่าทุกคนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์มีที่ทางและบทบาทที่สำคัญในแผนงานของพระเจ้า การทรงเรียกที่แท้จริงจึงไม่ได้จำกัดด้วยตัวเรา แต่จำกัดด้วยความเต็มใจที่เราจะตอบสนองต่อพระองค์เท่านั้น
ขอพระพรจากพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับท่านในการตอบรับและดำเนินชีวิตตามการทรงเรียกที่พิเศษของพระองค์ครับ
ขอพระเจ้าอวยพร
ขอพระเจ้าอวยพร ขอพระเจ้าอวยพร